รอบรั้วปีศาจแดงยังคงเดินหน้ากันต่อไปในคลื่นความถี่แบบเรื่อยๆนะครับอย่างที่บอกตลอดว่าช่วงนี้แฟนผีจะรู้สึกเงียบเหงาไปบ้างก็เพราะการที่ทีมรักไม่ได้มีโปรแกรมลงแข่งขันเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาในแง่หนึ่งก็ถือซะว่าเป็นการชาร์จพลังงานให้ร่างกายของตัวเองไปในตัวหลายคนก็รู้สึกว่าเหมือนทีมรักคืนกำไรชีวิตให้แฟนบอลเพราะจากที่ฤดูกาลก่อนลงแข่งขันกันแบบมากมายมหาศาลชนิด 3-4 วันต่อ 1 เกมติดต่อกันแทบทั้งซีซั่นพอมาถึงซีซั่นนี้ที่ตกรอบฟุตบอลถ้วยไปแล้ว2รายการก็เลยรู้สึกเหมือนชีวิตโหวงเหวงกันไปบ้างแต่ถือเป็นการให้แฟนบอลได้พักผ่อนไปในตัวนี่ยังไม่นับว่าแฟนบอลบางส่วน skip ความรู้สึกของตัวเองไปที่ซีซั่นหน้ากันแล้วด้วยซ้ำนะครับอารมณ์แบบซีซั่นนี้ปล่อยจอยกันไปเลยเพราะดูทรงทีมของเอริกเทนฮากแล้วไม่ได้รู้สึกหอมกลิ่นความเจริญก้าวหน้าอะไรไปมากกว่านี้เลยถ้าว่ากันตามหลักแล้วโอกาสที่ฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะสามารถพูดได้ว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งก็เหลือแค่ต้องกุยทางไปชูถ้วย FA ครับที่เวมบลีย์ให้ได้ก็เท่านั้นถึงจะสามารถเยียวยาหัวจิตหัวใจที่ห่อเหี่ยวกันมาทั้งฤดูกาลของแฟนผีได้บ้างถ้าไม่เช่นนั้นก็คงต้องทำยังไงก็ได้ให้ทีมติดอยู่ในพื้นที่ top four เพราะอย่างน้อยก็จะได้ต่อยอดโควต้าการกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ต่อเนื่องแต่มันก็ยังไม่ง่ายอยู่ดีกับโควต้าพื้นที่ top four โดยเฉพาะกับฤดูกาลปัจจุบันนี้ที่หากเราอนุมานว่าอันดับ 1-3 จับจองไปแล้วกับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลที่ยังไงก็พลาดได้ยากเท่ากับเหลือโควต้าอีกหนึ่งที่นั่นคืออันดับ 4 ซึ่งณตอนนี้มีตัวละครมากหน้าหลายตาอยู่ในขอบข่ายของการมีโอกาสจะช่วงชิงพื้นที่อันดับ 4 นี้ได้สูงมากๆไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลวิลล่าที่ปัจจุบันอยู่อันดับ 4 มี 43 คะแนนท็อตแนมฮอสเปอร์อันดับ 5 มี 40 คะแนนเวสต์แฮมยูไนเต็ดอันดับ 6 มี 35 คะแนนจนมาถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ 7 มี 32 คะแนนลดหลั่นไล่ลงไปถึงไบรตันเชลซีและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในอันดับ 8 9 และ 10 ที่มีกันคนละ 31 31 และ 29 คะแนนตามลำดับจะเห็นเลยนะครับว่ามันไม่ง่ายเลยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพาตัวเองขึ้นไปหายใจใน4อันดับแรกถ้าไม่มีการพลิกฟื้นผลงานฟอร์มการเล่นให้ดีขึ้นกว่าที่ทำเอาไว้ในช่วงครึ่งแรกของซีซั่นแบบหลังมือเป็นหน้ามือจริงๆความเคลื่อนไหวรอบวันที่ผ่านมาไฮไลท์เด่นอยู่ที่รายงานช่วงหัวค่ำของนิซ่าคินเซล่าจากค่าย Evening Standard ที่จั่วหัวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการเสนอนักเตะของตัวเอง2คนไปยังบางสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียโดยทั้ง2ชื่อก็คือเจดอนซานโชที่เวลานี้อยู่ในสถานะแข้งยืมออกที่ดอร์ทมุนด์กับอีกคนคืออันโตนี่ปีก85 ล้านปอนด์ที่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อซีซั่นก่อนแต่เวลานี้กำลังเผชิญปัญหาฟอร์มตกอย่างหนักหน่วงตามรายงานระบุว่าปีศาจแดงเสนอนะครับไม่ได้ใช้คำว่าทีมจากซาอุดิอาระเบียให้ความสนใจเข้ามานั่นหมายความว่าข่าวนี้จะไปสอดคล้องกับที่ก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นเรื่องที่จอห์นเมอร์เทอร์เดินทางไปซาอุดิอาระเบียเพื่อทำธุระปะปังบางอย่างที่นั่นขณะที่ราคาค่าตัวตามเนื้อหาข่าวบอกไว้ว่าปีศาจแดงต้องการตัวเลขตกแล้วคนละ50 ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งก็ถือเป็นตัวเลขที่ขาดทุนจากตอนที่ซื้อเข้ามาในทั้ง2ดีลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่อย่างใดเพราะแม้ภาพจำเราจะเข้าใจได้ว่าลีกซาอุดิอาระเบียมีความป่ามากขนาดไหนแต่เวลานี้พวกเขาก็มีข้อติดขัดเรื่องปัญหาในการลงทะเบียนผู้เล่นต่างชาติอยู่เหมือนกันอีกทั้งบางรายงานข่าวยังระบุได้ว่าเวลานี้ทีมในซาอุดิอาระเบียมีความระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายด้านการนำผู้เล่นจากยุโรปมากขึ้นเพราะพวกเขาเองก็ลงทุนไปมหาศาลมากแล้วในช่วงตลาดรอบล่าสุดที่ผ่านมา ขณะเดียวกันเคสข่าวของอันโตนี่ไม่ได้มีแค่แหล่งเดียวที่เล่น เพราะนอกจาก Evening Standard แล้วยังมี Manchester Evening News สื่อท้องถิ่นของเมือง ที่หยิบประเด็นนี้จาก Evening Standard ไปรายงานบนหน้าเว็บไซต์ของตนเองด้วย เช่นเดียวกับทาง Daily Mail อีกหนึ่งเจ้า ซึ่งความคิดเห็นในประเด็นของอันโตนี่บางส่วนก็เชื่อว่าน่าจะเป็นแค่ข่าวลือจากสื่อมากกว่านะครับ เนื่องจากถ้าให้น้ำหนักไปที่การเป็นนักเตะที่เอริกเทนฮากเลือกสรรมาเองกับมือ กับช่วงเวลาเพียงแค่ 1-2 ซีซั่นและความสัมพันธ์พิเศษบางอย่างที่อันโตนี่มีต่อเอริกเทนฮากในฐานะคนที่ตัวเขาเองเคยยอมรับว่ามีบุญคุณกับตนเองมาก สมัยย้ายไปเล่นที่อาแจกใหม่ๆ ถ้าตีความก่อนว่าเอริกเทนฮากได้ไปต่อในการทำงานกับปีศาจแดงฤดูกาลหน้า มันก็มีโอกาสที่อันโตนี่จะยังอยู่ แต่บางส่วนก็คิดข้ามอีกขยักครับว่า งานนี้อาจเป็นการจั่วมาเองจากทีมงานของเซอร์จิมแรดคลิฟหรือไม่ที่ต้องการล้างบางผู้เล่น เพื่อเคลียร์ยอดค่าใช้จ่ายให้โล่งพอ ที่พวกเขาจะได้ออกอาวุธอย่างเต็มที่ในตลาดนักเตะช่วงกลางปีนี้ที่เป็นตลาดใหญ่ ซึ่งนั่นก็อาจหมายความว่าอนาคตของเอริกเทนฮากได้ถูกตัดสินไปแล้วใช่หรือไม่ อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีข่าวของทางซามูเอล ลัคเฮิร์ตเผยว่า มีความเป็นไปได้ที่ในอนาคตอันใกล้ ปีศาจแดงจะต้องย้ายฐานบัญชาการจากแคริงตันไปสู่ที่อื่น เนื่องจากศูนย์ฝึกซ้อมแคริงตันนี้ดูจะทำการขยายไม่ได้แล้วเพราะติดปัญหาชุมชนโดยรอบ โดยแคริงตันนั้นถูกใช้งานมาตั้งแต่ปี 2000 นะครับ และปัจจุบันสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรหลาย ๆ อย่างเองก็ค่อนข้างล้าหลังกว่าทีมระดับชั้นนำอื่น ๆ ค่อนข้างมากแล้ว ครั้นจะขยายให้ใหญ่ขึ้น และต่อเติมเสริมแต่งอะไรก็ทำได้ยากเพราะปัญหาชุมชนโดยรอบ อย่างถนนแคบ ๆ บนถนนเส้นเบิร์ดและสายเคเบิลบางอย่างบริเวณทางเข้าศูนย์ฝึก โดยความน่าสนใจก็คือ หลังปีศาจแดงย้ายฐานจากเดอะคลิฟมาที่แคริงตันเมื่อปี 2000 จนถึงวันนี้ พวกเขามีการปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกบางอย่างไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เป็นจำนวนเงินไม่ถึง 10 ล้านปอนด์ซึ่งความรับผิดชอบโดยมาก อยู่ที่ตระกูลเกเซอร์ที่เข้ามาเป็นเจ้าของทีม ช่วงกลางทศวรรษ 2000 แต่ไม่เคยพัฒนาอะไรเลยมาจนถึงวันนี้ นอกจากนี้ก็คือผู้บริหารระดับสูงของสโมสรปีศาจแดงคนหนึ่ง เคยเดินทางไปเยี่ยมชมศูนย์ฝึกซ้อมซีเกรฟอันงดงามของเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งเปิดในปี 2021 และตระหนักว่ายูไนเต็ดนั้นตามหลังแม้กระทั่งทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้ในด้านนี้ จุดน่าสนใจคือผู้ออกแบบซีเกรฟนั้นชื่อว่าแม็กเมอร์นาที่ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการฝ่ายโครงสร้างพื้นฐานของยูไนเต็ดและดูแลการปรับปรุงที่แคริงตันนั่นเอง จริงๆ ความเป็นไปได้ที่จะซื้อที่ดินโดยรอบเพิ่มเติมมาก็ยังอยู่ในแผน แต่หลักๆ แล้วก็มีความเป็นไปได้มากกว่า ที่จะโยกย้ายถาวรไปเลยเหมือนกัน ก็ต้องดูกันต่อไปครับ ไปต่อกันที่ในส่วนของเรื่องเบื้องบนอีกนิด เกี่ยวกับการมาของโอมาเบลาดาว่าที่ CEO ของสโมสร ตามรายงานของโรมาโน่ล่าสุดระบุไว้ชัดว่า ขั้นตอนต่อจากนี้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอินีออสเห็นตรงกัน ที่จะร่วมผลักดันต่อให้เกิดขึ้น คือการนำตัวแดนแอชเวิร์ธผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเข้ามาต่อเนื่อง โดยโรมาโน่ยังได้เล่าไว้ในรายการพอดแคสต์ของเขาทาง United Stand ด้วยว่าโอมาเบลาดานั้นเป็นคนประเภทที่เชื่อมั่นสุดใจว่านักฟุตบอลอาชีพเมื่อเข้ามาสู่ทีม จะมีวงจรเวลาให้แสดงผลงานจริงๆ แค่ 1-2 ซีซั่นเท่านั้น ซึ่งหากภายใต้กรอบเวลานี้นักเตะยังไม่สามารถแสดงผลงานเป็นชิ้นเป็นอันออกมาได้ ก็ควรจะต้องถูกตัดเกรดพิจารณาไปไว้ในตะกร้าของสินค้าขาออกต่อไป ซึ่งนี่ถือเป็นจุดอ่อนสำคัญมากๆของปีศาจแดง เนื่องจากสังเกตได้ไม่ยากเลยว่า มีผู้เล่นหลายคนมากๆที่อยู่กับทีมมาได้นานหลายปี ทั้งที่ไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันอะไรมากมาย จนเราเองก็สงสัยว่าฟอร์มแบบนี้อยู่มาได้ยังไงตั้งหลายปี ยกตัวอย่างเช่นก็อองโตนี่มาซิยาที่อยู่มา 9 ปี แต่ไม่มีริ้วรอยใดเลยว่าจะเป็นที่พึ่งพาให้กับทีมได้ โรมาโน่ยังได้ยืนยันด้วยว่าตัวของโอมาเบลาด้านั้นเป็นบุคลากรสำคัญจริงๆของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ใช่เป็นอย่างที่โดนตั้งแง่กันว่าถ้าเก่งจริงมีความสามารถจริงแล้วทางแมนซิตี้จะปล่อยออกมาทำไมอย่างที่บางคนคิดกันโอมาเบลาด้ารู้วิธีสร้างสิ่งที่พิเศษโมเดลการทำงานและวิสัยทัศน์ของเขามีความสำคัญแน่นอนกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเขามีประสบการณ์ทำงานที่ยอดเยี่ยมและมีความสำคัญมากด้วยกับบอร์ดของซิตี้การมาของเขาผมเชื่อว่าจะช่วยให้ยูไนเต็ดมีวิสัยทัศน์ที่ดีขึ้นมากทั้งในปัจจุบันและอนาคตนั่นคือคำกล่าวของฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับนอกจากนี้ก็มีในส่วนที่โรมาโน่พูดถึงข่าวที่เขาได้มาเรื่องเกี่ยวกับเป้าหมายหลักในตลาดซัมเมอร์กลางปีของปีศาจแดงโดยเขาอ้างว่าชองแคลโตดิโบปราการหลังของนีดคือชื่อที่มีการเคาะความเห็นตรงกันเลยว่าใช่ทั้งจากทีมงานแมวมองของสโมสรและการ confirm จากเอริกเทนฮากเองว่าเดินหน้าได้โรมาโน่ยังได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวเรื่องเจดอนซานโชกับอันโตนี่เลยว่าผมไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นในตลาดรอบนี้หรอกแต่เป็นไปได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์ทว่ามันก็น่าจะต้องมาจากความสนใจของทีมจากซาอุดิอาระเบียก่อนที่แน่ๆผมไม่คิดว่ายูไนเต็ดจะเร่งปล่อยในตลาดรอบนี้แน่นอนพร้อมทั้งระบุ priority หลักของปีศาจแดงในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่กำลังจะจบในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ด้วยว่าหลักๆแล้วพวกเขาไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องการซื้อผู้เล่นเข้ามาในตลาดรอบนี้แต่สิ่งที่พวกเขาต้องการจัดการให้ชัดเจนที่สุดก่อนก็คือเรื่องระบบหลังบ้านซึ่งพวกเขาต้องการทำให้มันชัดเจนและลุยงานใหญ่ๆจริงจังในช่วงหน้าร้อนกลางปีมากกว่าส่วนตลาดรอบนี้ถ้าสามารถปล่อยใครเพื่อสร้างสมบูรณ์บัญชีและช่องว่างเรื่องกฎการเงินได้พวกเขาก็จะทำตามจังหวะเวลาและโอกาสที่มีเข้ามาอย่างเหมาะสมรอบวันที่ผ่านมายังมีความเคลื่อนไหวของสกอตต์แม็กโทมิเน่ที่มีคลิปโฆษณาของเขากับทาง Adidas ออกมาและในวาระเดียวกันเขาก็มีโอกาสนั่งพูดคุยผ่านพอดแคสต์ชื่อ High Performance Podcast หัวข้อที่พูดคุยเกี่ยวกับการทำงานภายใต้เอริกเทนฮากที่แม็กโทมิเน่ยืนยันว่าเป็นคนที่เข้มงวดอย่างมากเรื่องของการรักษาเวลาไปจนถึงระเบียบวินัยภาพรวมที่ผู้เล่นจะต้องสวมชุดวอร์มหรือชุดสูททางการของสโมสรเท่านั้นเมื่อมีการออกงานร่วมกันเป็นทีมผู้จัดการทีมเรียกร้องจากผู้เล่นสูงเขามีมาตรฐานระดับสูงที่นำเข้ามาซึ่งทั้งทีมต้องปฏิบัติตามแน่นอนว่าผมคิดว่ามันคือสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆมันคือสิ่งที่ควรจะเป็นโดยเฉพาะยิ่งถ้าคุณเล่นให้กับสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเรายิ่งต้องปฏิบัติตามกฎและเป็นมืออาชีพให้มากที่สุดผู้จัดการทีมเคร่งครัดเรื่องการรักษาเวลาและระเบียบเกี่ยวกับความเป็นทีมที่เวลาออกงานด้วยกันทุกคนจะต้องแต่งตัวตามชุดระเบียบการเหมือนกันทั้งหมดนี้มีส่วนช่วยในการสร้างทีมที่ดีดังนั้นจึงไม่มีใครมีอีโก้ใหญ่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันและขับเคลื่อนไปในทางที่ถูกต้องมันอาจจะมีข้อความบางอย่างจากแฟนบอลที่เตือนสติเราว่าเรามีหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนเมื่อเล่นให้กับยูไนเต็ดแต่สำหรับผมผมแค่อยากแสดงให้เห็นว่าผมทำอะไรได้เห็นชัดเลยว่าผู้จัดการทีมนั้นน่าทึ่งและมีแท็กติกที่ยอดเยี่ยมสำหรับเกมบางสิ่งที่เขาพูดบางสิ่งที่เขาจัดการแนวทางการประชุมมันยอดเยี่ยมมากๆและผมอยากเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ได้ลงสนามคุณจะไม่สามารถถือมันเป็นเรื่องส่วนตัวมากเกินไป บางทีผมทำในจุดนั้นมันสามารถเป็นความท้าทายได้ แต่ยังไงคุณก็ต้องระมัดระวังความรู้สึกของทั้งกลุ่มที่คุณเป็นส่วนหนึ่งว่าคนอื่นก็อาจจะแสดงความรู้สึกได้เช่นกัน ผมจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่ง ทุกคนอยากลงเล่นด้วยกันทั้งนั้น ต่อเมื่อคุณได้รับโอกาสคุณก็ต้องคว้ามันไว้ นั่นคือสิ่งที่ผมคิดตอนเกมที่เราเจอกับเบรนท์ฟอร์ดกับสโมสรใหญ่แบบนี้คุณต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลาไม่เช่นนั้นพวกเขาก็จะหาคนใหม่ที่ดีกว่ามาแทนคุณต้องพิสูจน์ว่าคุณคือหนึ่งในคนที่จะช่วยเหลือทีมได้แน่นอนได้ว่าคุณต้องพิสูจน์ตัวเองในทุกๆการฝึกซ้อมที่มีด้วยที่เหลือของข่าวความเคลื่อนไหวก็จะเป็นเรื่องเดิมๆที่ยังไม่ได้คืบหน้ามากจึงละไว้ในฐานที่เข้าใจตรงกันว่าถ้าเอามาลงก็จะเหมือนฉายหนังซ้ำเปล่าๆนะครับแต่ถ้ามีเพิ่มเติมมากขึ้นก็จะนำมารายงานอัปเดตให้เพื่อนๆกันต่อในเช้าวันต่อๆไป